สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่เขื่อนสิรินธรนะครับ อยู่ที่ จังหวัดอุบลราชธานี มื้อนี้สิพาไปหยังครับมื้อนี้สิพาไปล่องแพนี่ครับล่องแพ โอ้ดิพาล่องแพครับวันนี้ไป วันนี้รถบัสมาส่งแล้ว รถบัสมาส่งแล้ว เดี๋ยว สิพาไปล่องแพกว้างปลายร้ายขนาด เสียงหมอลำต้อนรับ ลงแพ เขื่อนอุบลรัตน์เนาะเอ้ยบ่แม่นนี่เขื่อนสิรินธร
เขื่อนสิรินธร
โอ้เขื่อนสิรินธรพี่น้อง คนหลายแท้ โอ้ยเสน่ห์ภาคอีสานก็ต้องเปิดหมอลำ ต้อนรับพี่น้องปองปายทั่วประเทศ เออ บาด บื้อต้อนรับโดยบรรยากาศหมอลำ มาลองหมอลำโอ้ โอ้ครับ มา <coughs> ลงไปโอ้คนหลายแท้น้องมันนี่น้อง โอ้เพิ่นบอกว่าผู้ใดยังบ่ได้ร้องเพลงมื้อคืนนี้อยู่ในแพมีให้ร้อง
<laughs> มีครับมี
มาตัว แพนี่เพิ่นบอกว่ามีอยู่3อันเนาะ
สามแพ
3แพเนาะครับ
ครับ
แพหนึ่งนี่นั่งได้60แม่นบ่
แพหนึ่งได้ประมาณ30-40แล้วแต่ขนาดแพครับพี่
โอ
จะมีแพขนาดใหญ่ก็มีจุได้40-50คน
้ครับ ครับ โอ
แล้วแพข้นาดเล็กก็จะมีจุได้20-30 คนแล้วแต่ขนาดแล้วก็ราคาก็จะไม่เท่ากันด้วย
โอ้ ราคาเท่าใดถ้าเหมา
อันนี้เหมาเขาเป็นวันนะครับทั้งวันก็ตกอยู่ที่
ครับ ลำละเท่าไหร่
3,500
ต่อลำ
3,500ถึง6,000
พาไปไหนบ้างถ้า3,500
3,500ทั้งวันนะครับตั้งแต่9 โมงถึง4 โมงเย็นเลย
ก็เอาไปจอดแช่อยู่กลางเลยใช่ไหมครับ
ก็ วนจอดแช่เล่นน้ำมันจะมีท่ากระโดดน้ำกระโดดเล่นน้ำก็ได้ครับมัน
อ๋อ กระโดดเล่นเล่นก็ได้ ครับกระโดดจริงๆก็ได้
กระโดดจริงๆก็ได้ครับแล้วมันจะมีแล้วจะมีวัดนะครับอยู่นี่เขาเรียกว่าวัดเกาะ
อ๋อ
เขาก็จะไป
อ๋อ
ชมวัดเกาะจอดชมวัดเกาะแล้วก็มาดูโซลาร์เซลล์แล้วก็
อ๋อ
วนรอบว่ายเล่นน้ำก็มีลิงครับลิงเยอะลิงเยอะ
อยู่วัดเกาะมีให้ขอหวยไหม อ๋อมีลิงอ๋อขอหวยนี่แล้วแต่วาสนาเนาะ
แต่จะอยู่วัดเกาะ ใช่ครับแล้วแต่บุญวาสนาครับถ้าจะขอหวยพญานาคราชครับ
อ๋อ พญานาคราชบ่ครับอยู่ไสครับ
ครับ อยู่ตรงที่เราจะลง
เฮาสิผ่านไปบ่ครับ
walkway ผ่านครับ
โอ้ซั่นก็ไปขอเลข
ใช่ครับเพราะว่าคนไปขอ
ครับ
ถูกเยอะมากนะครับตอนนี้
อืมโอเค หม้องนี้เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ
อะไรนะครับ
ตรงนี้เขาเรียกอะไร
ตรงนี้เขาเรียกเขื่อนสิรินธรครับ
เขื่อนสิรินธรเนาะ
ครับผม
ไป ลงไปครับพี่น้อง ลงไปล่องแพ ล่องแพกันครับพี่น้องเอ๋ย น้ำหนักเกินบ่เนี่ยไปได้บ่เนาะ เนี่ยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปล่องแพกัน โอ้มีแนวกินให้กินดื่มพร้อมเนาะนี่ไงข้างล่างเนาะ
ครับ ครับ
เขตพื้นที่
โอ้ได้การเลย บ่เคยมาคือกันเด้อนี่ข่อยก็ได้ เป็นเที่ยแรกแหกหมาน เอ้ามีเสบียงมีเสบียงพร้อม
ผู้บริหารเนี่ยเดี๋ยวมีอีกแพหนึ่งไง
โอ้ อ้าว
ลงเลยครับลงเลยเลยพี่ลงเลยหรือจะรออีกแพหนึ่งก็ได้แพนี้ยังไม่มีเลยครับแพขวามือนี่ยังไม่มีคนลงเลยครับ
อะไรครับต้น ไปสับไป
แพขวามือนะครับนำเลยครับนำเลยนำเลย
ไปลงขวามือครับ ไปไป ระวังร้อนนะครับเดินไปครับเพราะว่าสะพานทอดอยู่ <laughs> โอ้บรรยากาศพี่น้องมาลงแพปูย่าพี่น้องเอ้ย อ้าวไปก่อนครับผมอย่ามันหัก
ขึ้นเลยครับขึ้นเลยขึ้นเลย
เย้ไป เคยมาบ่นอนี่ครับเคยมาได้ข่อย โอ้โทษครับ ไปไปพี่น้อง
ไปฝั่งขวานะครับไปฝั่งขวาด้วย
ไปฟังขวาไปฟังขวา
นั่นไงรออยู่นั่นไง
ไปไปไป โอ้แพ้ไงนะต้นเนาะไปก่อนเจ้า โอ้แพ้นี่มีหมอลำพร้อมไปไป ไปเลย
เขารวยนะพี่
ครับ
เครื่องเสียงเหรอ
แค่นี้มี โอ้ครับ
แม่นบอกแม่นบอก
นั่นแม่นแม่น โอ้แพนี่มีหมอลำพร้อมเหรอครับ นี่เราเลือกแพที่มีหมอลำ สิพาไปใส่แน่มือนี้ครับ ไปอ้อมนี่บ่ครับ
ครับผมบอก
กัปตันแม่นว่าครับนี่ครับ
ไปที่โซลาร์เซลล์ครับ
บ่ครับโอ้ไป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 
ไปคนที่สวยหน่อยครับ
คนสวยบ่ครับนี่อันนี้ใส่ได้หรือบ่ครับนี่ สวัสดีครับ วันนี้เขามาลองแพ โอ้ นี่แหละ ได้การเลยพี่น้อง ครับ การที่สัมผัสไปตลอดทาง สัมผัสพ่อหนายเข่งเคยมาป่ะพ่อหนายเข่งไม่เคยมาให้กันเนาะ ผมกับว่าเคยมาให้กัน ไม่เคยมาให้กันครับเพื่อแรก ต้อนรับด้วยหมอลำก็เลยพากันตรงมาไกลๆเนาะ ไกล โอ้ย
เสียงก็ไม่มีนะแล้วก็ตะโกนกันเวลาถาม ขึ้นเวทีได้ไงไม่รู้
นี่นะ
ผักใช่ไหม ผักใช่ไหม
ไม่รู้ว่าขึ้นไปตอนไหน
แค่นี้เราก็มากันอยู่ประมาณนี้ ต้อนรับกันทุกท่านทุกคน เดี๋ยวก็จะล่องแพออกไปเรื่อยๆก็ จะ ถ่ายทอด บรรยากาศให้ทุกท่านทุกคนได้ชมกันเนาะนะครับ แค่นี้ก็บ่หลายคนปานไหน นะครับแพ บูรพา ซื้อแพบูรพาไปเลย โอเคพี่น้อง เดี๋ยวแพเพิ่นสิพาเฮา เดินทางออกไปแล้ว ขอบคุณหลาย ๆ ครับ